โอ้รถรอรถรอ ไม่ได้เจอนานเลยคันนี้ โอ้ ร้านไหนหรอกแม่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ อืม เอออ่ะ ทางเนินๆเลยครับ เออดักเกียร์ซองเลยลูกพี่ เออหน่อย อืม โอ้ไมโครยืนสองคันเลยครับ เอา มาดูคันนี้สิ จะลั่นหรือเปล่า อืม ขึ้นมาหนึ่งสับสองเลยครับ เอื้อ โอ้ สบายสบายเลยคันนี้ สับสองมาเลยครับ เออ สวัสดีไปยังทีมงานนะครับโอ้ฟูโซ่ โอ้ยางก้าวแล้วนี่ โอ้ ทำสีเสร็จยังเนี่ย เออ มา รถหนักข้างบนครับรถเบาข้างล่าง สุดล้อสุดล้อ เฮียเกียรติ สี่ เอช เค สองหนึ่งศูนย์ครับ เกียร์สามเลย <laughs> เกียร์สามเลยเกียร์สามเลย โอ้ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับ บันตัดหน่อยบันตัดหน่อย โอ้ เอ๊ะ เหมือนฝาข้างต่ำลงครับ ไปตัดฝาข้างมาหรือเปล่าเนี่ย เอานี่เสียมัมเสียมัม เทอร์โบครับ อินเตอร์ ไม่รู้ว่าอินเตอร์หลอกหรืออินเตอร์อินเตอร์จริงนะเนี่ย อ่อนจัด อืม บันตาหน่อยบันตาหน่อย หอนหน่อยเราเพ่ หอนให้ฟังหน่อยไหม อืม โอ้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  ร้อยเก้าห้าเกาะโบครับ หอนยาวมากเลย เอานี่สุดหล่อครับ ฟูโซ่ปอปลาตากลม รอดีครับรุ่นนี้ วันนี้จัดงานเที่ยวเบาๆครับ โอ้ สุดจัดสุดจัด นี่ดูบางโคนสวยมากครับ อือ แฝดสองลั่นแน่นอนครับคันนี้ โอ้ตามกันมาติดๆครับดู มาวิ่งกันหลายคันจริงๆครับทีมงานนี้ โอ้ยี่สิบคันได้มั้งนี่ มีแต่รถหล่อๆครับ ฟูโซอันนี้ตาเหลี่ยมครับ เมื่อกี้ตากลม มามามา ถ่ายได้แต่ตรงนี้นะครับ <laughs> ขึ้นบอถ่ายไม่ได้ครับเขาว่าลึกเกิน ลานหน่อยลูกเป้ลานหน่อย เออ โอ้บางคนสวยครับ โอ้โหพี่ร็อก ยางเก้า คันนี้ไม่ได้เจอนานเหมือนกันนะเคยถ่ายอยู่ นี่ครับ รถเก่าก็ทำเที่ยวได้เหมือนรถใหม่แล้วครับเนี่ย สุดจัดสุดจัด โอ้กระบะใหญ่มากครับโอ้ดู โอ้ อืม เหมือนสโลเลยครับ โอ้ถ้าได้ถ่ายตอนขึ้นบ่อนี่มันเลยครับ เสียดายเสียดาย เอาดูตรงนี้แหละ ไม่เป็นไร โอ้โห คันนี้ซื้อมาจากอู่ช่างรัฐครับ เครื่องร้อยหกห้านะครับ น่าจะสี่แสนกว่านะครับนี้ ประมาณสี่แสนสองครับ ขาดไม่ได้ครับรถไถนะครับอยู่หน้างานตลอดนะครับต้องทำทาง นี่ ล้านน้อยล้านน้อย นี่น่าจะวิ่งเข้าเมืองครับ ตามมาติดๆครับนั่น โอ้ เจ็ด อี แน่นอนครับเสียงแบบนี้ ราคาค่อนข้างได้ครับวิ่งเข้าเมืองเนี่ย ว่าหาดินยากครับ โอ้ พลัง E ตามตูดกันติดติด โอ้พี่ร็อกนี่เกียร์สองหรือเปล่าครับนี่ไวจัดครับ พลังเงียบ โอ้ดูสีกระบะไปหมดแล้ว แต่สีหัวนี่ยังสวยอยู่เลยครับ อืม นี่ขับแบบนี้เสียงแบบนี้ครับ ไม่รำคาญ อู้ อู้ หอนมาแต่ไกลครับเสี่ยมัม โอ้โห รถหล่อรถหล่อ สวัสดีครับ นี่แต่งเรียบๆโอ้กันชนสวยกันชนสวย โอ้ ฟูโซไฟเตอร์ยางเก้า เอ๊ ทำสีหรือยังเนี่ย ไม่ใช่มัมจกมกครับ <laughs> เสียมมัมเสียมมัม เออ เอาแล้วงานนี้ ฮอบินบินข้ามเลยครับงานนี้ เอ๊ะหรือฝาเดิม แต่เหมือนมันต่ำลงนะ ปูทางประมาณหนึ่งเมตรน่ะ ถ้าวิ่งเกียร์สองทางก็น่าจะพังอ่ะให้วิ่งเกียร์หนึ่งก็ยังโอเคอยู่ โอ้โหเหมือนฝนจะลงครับงานนี้ เอาสู้กันไปครับทีมงาน ฝนก็ต้องจอดแล้วครับ กันชนสวยครับวันนี้เจ็ด แปดสาม ใส่เยอะเหมือนกันนะครับงานเที่ยวเนี่ย โอ้ เดก้าไปแบบลั่นๆเลยครับ อืม โอ้วันนี้มีสโล สโลกลาง ขึ้นบ่อสบายๆครับ มามามาไงจะใครล่ะ อันนี้เทอร์โบเขาติดเองนะ อันนี้น่าจะถอดถอดกันชนโชว์อินเตอร์นะ <laughs> เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย อยากฟังเสียงหอนไหม อยากฟังเสียงหอนไหม เออ โอ้ <laughs> มีดีก็ต้องโชว์ดอยมา เอาละครับคลิปนี้นะครับปิดท้ายกับเจ้าโรโบคอป เฮียเกียรติบิดกระจาย นี่สับสองครับ สวัสดีครับลูกเพ่ กลับแล้วเด้อ กลับแล้วเด้อ <laughs> เออ วิ่งเบาๆครับ สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับบ๊ายบาย